ไม่ได้นุ่งผ้า
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านมวลมวลน้ำกันครับผม งานบวชพระสามัคคีวัดโป่งฝางครับพี่น้องมาครับผม แห่นาครอบหมู่บ้านครับ
กอดเข้าไปแล้วก็เจอ ชาละวันพอเอียงกับคำทารา ชาละวัน แต่ออดิชั่นจากอเมริกา โตเย็นโนเอริโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชรา เลี้ยงแมวเรามันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเรามันเลี้ยงหมาเลี้ยงพ่อตาเรามันเลี้ยง ถ้าพ่อตาเสียให้ตายและเอาไม่ได้ทำไม่ หานุมาน
ชบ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  มาครับมวลมวลน้ำกันครับผม
มาก่อนไว้ตอนตอนเป็นพอถึงเรามายามเดิน พอถึงเรามายามเดินอนุมาน สองน้องมาดัน เมื่อดันลามาดันน้องไม่หนึ่งไม่สอง
ชบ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 
เดียวพี่ก้อย จะดัน
แห่นาครอบหมู่บ้านมวลมวลน้ำกันครับผม
จะไหนถ้าพ่อได้เพิ่งเองครับ พูดสบายในเวอร์ชันฟิวเจอร์แบนครับ
มาครับพี่น้องแห่นาคเขาป่าครับตอนนี้ครับบรรยากาศ สวยงามครับ
แต่กิ้งก้างไต่ทางแดงลง เพลงดอกสีแดงน่าชื่นชม ล้อมันแรงมาร้องทั่วทั้ง
แห่นาคเขาป่าครับพี่น้องมาครับผม
สบาตาคงไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเราไม่บอก ใครใครก็อยากจะเล่นดอก พุทธบาสัวสงสาร
ชบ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 
ให้เขาเด็กละ ก็ซ้อมาแล้วใครอะไรเขาฟังเธอแล้วว่าเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วว่ารู้ ขอเขาเธออย่าไปลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่ขนมของเธอเขานั้นหวังอยาก ก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านม่วนๆน้ำกันครับผมงานบวชพระสามัคคี วัดโป่งฝาง เต้นก่อนเต้นก่อนไม่ไปเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อนเข้าไป ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม